ในรุ่นก่อนเนี่ยผมเคยกล่าวเอาไว้ว่าหากจำเป็นจะต้องเหลือรองเท้าวิ่งเพียงคู่เดียว ผมจะเลือกเขานะครับ แต่สำหรับ Endorphin Speed 4 ผมกลับไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP 2 ลองวิ่งของรองเท้า เรียกว่าอะไรอะรองเท้าซ้อมทำความเร็วแล้วกันครับ Daily Trainer ของ Saucony นะครับ นั่นก็คือ Saucony Endorphin Speed 4 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเล่าถึงความรู้สึกนะครับของการใช้งานรองเท้าคู่นี้นะครับ ลองมาประมาณสักเกือบ20 โลไม่ถึงดีนะ วิ่งไป 3 รอบเท่านั้นเอง ก็แรกๆก็รู้สึก เอ้ย ว้าวนะ โอเคนะ character มันมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ แต่พอลองอีก 2 รอบแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าแบบ ผมกลับชอบรุ่นอื่นมากกว่า ก็เลยอยากเอามาเล่าให้ฟังนะครับ แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะว่ารู้สึกยังไงกับมันบ้างนะครับ เริ่มจากการเดินนะครับ การเดินต้องบอกก่อนเลยว่าเดินได้ดีนะครับ สไตล์ character ของตัวโฟมของ Speed 4เนี่ยจะเป็นแบบPower Run PB เนาะ มันก็จะค่อนข้างแบบ firm เนาะ เน้นไปทางแน่น firm เป็นหลักนะครับ แล้วก็ มีความมั่นคงขึ้นนะครับจากรุ่น 3 รุ่น 3 เนี่ยผมชอบมากนะตอนนั้นอะ คือยกให้มันเป็นแบบรองเท้าที่ผมเคยพูดไว้แหละเมื่อกี้ต้นคลิปว่าเหลือคู่เดียวผมจะเก็บมันไว้นะ แต่สำหรับรุ่น 4 เนี่ยถ้าเราเทียบเรื่องความมั่นคงเนี่ยผมว่ามันทำได้ดีขึ้นจากรุ่นเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่เดินออกกำลังกายเนี่ยไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าอาจจะต้องเป็นคนที่ชอบลักษณะโฟมที่ค่อนข้าง firm แน่นๆหน่อยนะครับ มันจะเป็น feel แบบ firm ๆนิดหนึ่งนะ ก็จะเดินได้ดีแหละ แต่เพียงแต่ว่าถ้าคนไหนที่น้ำหนักเยอะๆหน่อยเนี่ย ผมว่าอาจจะลองหารองเท้า support โดยตรงนะครับ ที่มันมีความนุ่ม support มากกว่านี้ ตัวนี้ผมว่ามันออกจะแน่นๆไปหน่อย แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือมั่นคงขึ้นจากรุ่นเดิมนะครับ ในย่าน Jogging Easy Pace ทำได้ดีครับ แต่อย่างที่บอกว่ารองเท้าคู่เนี่ยผมว่าจะต้องเป็นคนที่ชอบสไตล์แบบ firm ๆหน่อยนะครับแน่นๆ firm ๆก็คือตัว feeling foam นะเวลาเราวิ่งช้าๆครับ มันจะแบบไม่ได้มีแรงส่งอะไรเลยนะครับ ใช้ลักษณะเป็นการกดตรงตัวปลายเท้าแล้วก็ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยี Speed Roll มันก็ลักษณะก็คล้ายๆกับพวก Meta Rocker นะครับในยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ย แต่ว่าของ Saucony เขาใช้ชื่อ Speed Roll นะครับ แต่ว่ามันก็มีความกลิ้งสูงนะ คือต้องบอกก่อนว่าถ้าวิ่งช้า ผมเป็นคนวิ่งช้านะ วิ่ง Jogging Easy Pace ก็สักประมาณ pace 7ไปปลาย8ครึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบเวลาลงอ่ะ ผมจะลงเน้น ผมเป็นคนลงเท้าประมาณช่วงกลางๆเท้าไม่ได้ปลายเท้าดีนักนะ พอลงช่วงกลางๆเท้าเนี่ย แรงกลิ้งความกลิ้งของ Speed Roll มันไม่ค่อยรู้สึก มันก็เลยจะให้ feel แบบแห้งๆหน่อยนะแต่ว่าก็วิ่งได้นะครับเบาๆเพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันรู้สึกว่ามีความล็อกกระชับแล้วก็ยกเท้าง่ายนะครับตวัดเท้าง่ายก็วิ่งได้ดีนะฮะแต่จริงๆรองเท้าคู่เนี่ยมันเหมาะกับในย่านทำความเร็วนะครับมันเป็นรองเท้าซ้อมทำความเร็วพูดง่ายว่าเป็นรองเท้ารองลงมาจากรุ่นท็อปอย่าง ตัว Pro 4เนาะ ตัว Pro 4ก็จะเป็นตัวแข่งใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวซ้อมเพราะฉะนั้นมันก็เอาไว้เหมาะกับการทำความเร็วนั่นแหละครับทีนี้ feeling ที่เราจะเอาไปใช้ตอนวิ่งเร็วๆจริงๆเนี่ยผมว่า มันดีเลยแต่ว่าก็ย้ำอีกครั้งจะเหมาะกับคนคู่นี้จะเหมาะกับคนที่ชอบ feel แบบ firm firm นะ feel แบบ firm firm แบบไม่ได้มีการยุบเด้งอะไรเยอะนะผมคิดว่าเจ้าตัว Power Run PB เนี่ยมันไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะมันใช้วิธีการกดแล้วก็กลิ้งไปกดแล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งไปหลายๆปลายเพลินๆนะครับ character เนี่ยถ้าให้ผมนึกถึงรองเท้าที่อยู่ใน segment เดียวกันเนี่ยมันมีความคล้ายๆบอสตันนะแต่เท่าที่ลองตอนแรกๆครั้งแรกเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยชอบชอบเลยแหละแต่พอลองไปเรื่อยๆเนี่ยผมกลับคิดถึงบอสตัน12 มากกว่าบอสตัน12เนี่ย character ของเจ้าตัว Lightstrike Pro เนี่ยมันนุ่มเด้งไงมันนุ่มแล้วก็เด้งจัดเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวชั้นล่างของ Boston 12 มันเป็น EVA 2.0 ใช่ไหมครับมันก็นุ่มขึ้นพอมาเป็นตัวเนี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันขาดความเด้งไปนะมันจะค่อนข้างแห้งๆไปนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้วิธีไหลแต่เวลาเราทดลองวิ่งด้วย speed เนี่ยวิ่งด้วยความเร็วอย่างสมมติความเร็วของผมเนี่ยก็ประมาณสัก pace 6 ครึ่งก็เร็วละนะ ช้าไปเหรอ มองในมุมผมไงเผื่อใครที่วิ่งวิ่งด้วยความเร็วสไตล์ผมเนี่ยก็จะรู้สึกว่าวิ่งสัก6ครึ่งลงไปเนี่ยเริ่มสนุกกับมันละเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกอีกคู่หนึ่งเลยนะแต่ว่า character ของรองเท้าคู่เนี่ยจะเน้นวิธีแบบลงแล้วก็ไหลไปลงแล้วก็ให้มันกลิ้งไปครับให้มันกลิ้งไปนะแต่ว่าแรงเด้งจะไม่ค่อยเยอะทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ได้เรื่องความมั่นคงนะครับแล้วก็ ยกเท้าง่ายนะเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรอะวิ่งสไตล์แบบเพิ่มรอบขาครับคุม cadence นะครับคุมรอบขานิ่งๆเนี่ยคู่นี้จะเหมาะแต่ว่าถ้าจะเอาไปเพิ่มแบบระยะก้าวระยะสไตล์เนี่ยผมว่ากดแล้วมันไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่สำหรับคู่นี้นั่นเอง มาถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับเจ้าตัว Speed 4 คู่นี้นะครับอันดับแรกเลยก็คือ หน้าตา ผมว่าหน้าตาสวย สวยกว่ารุ่นที่แล้วอีกสวยกว่ารุ่น 3 ด้วยนะคือโดยเฉพาะสีนี้เนาะสี OG นะครับสี Original สีแรกของเขาเนี่ยทำได้สวยมากดีไซน์ต่างๆผมว่าดูดีใส่แล้วดูดีแต่ว่าในความสวยเนี่ยมันก็มีข้อเสียเนาะเรียกว่าข้อเสียแล้วกันก็คือสีขาวมันสวยนะแต่ใส่แล้วเปิดแน่นอนนะครับใส่แล้วเปิดแน่นอนหลายๆท่าน ถามว่าผมใช้อะไรทำความสะอาดทำความสะอาดยังไงครับคุณแป๊บทำความสะอาดยังไงครับพี่แป๊บก็นี่เลย Bazooka Cleaner นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะ tie-in เบาๆเนาะใช้ตัวนี้แหละทั้งตัว upper เองหรือว่าตัวพื้นโฟมเองใช้ตัวนี้ตัวเดียวอยู่นะเดี๋ยวไว้ค่อยเคยมีคลิปมีคลิปวิธีทำอยู่ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับตัวนี้เลยที่ใช้นะข้อแรกก็คือเรื่องสวยนั่นเองนะครับข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่องความใส่สบายใส่สบายเนี่ยก็คือจะเป็นตัวบริเวณหน้าเท้านะครับ upper มันนุ่มเท้าอะครับ upper มันนุ่มเท้าแล้วก็การระบายอากาศเนาะบริเวณ upper เนี่ยมีการเจาะรูระบายอากาศแบบโปร่งเลยนะเพราะฉะนั้นใส่แล้วเย็นสบายเท้านะไม่มีความร้อนสะสมเลยใส่แล้วโล่งสบายอันนี้ผมชอบนะครับแล้วก็ข้อต่อไปที่พูดถึงเนี่ย เรื่องใส่สบายเนี่ยตัวลิ้นรองเท้าก็เจาะรูพรุนโปร่งเหมือนกันนะครับสวมใส่สบายนอกจากนั้นก็ยังสวมล็อกกระชับข้อเท้าได้ดีนะไม่มีเท้าขยับเลยนะผมชอบมากๆในเรื่องความสวมใส่สบายของคู่นี้นะใส่สบายก็คือบริเวณด้านบนทั้งหมดนะผมรู้สึกว่าคู่นี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใส่สบายเป็นเบอร์ต้นๆเลยนั่นเองนะครับข้อต่อไปที่ชอบก็คือเรื่องความกลิ้งไหลนะครับเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งเลยที่ character ชัดเจนเลยคือกลิ้งเลยนะครับกลิ้งแบบถ้ากลิ้งเนี่ยต้องใช้ความเร็วด้วยนะความเร็วแบบอย่างน้อยผมว่าควรจะต่ำกว่า pace 7อ่ะ6ปลายๆ6ครึ่งอะไรเงี้ยเราจะสัมผัสได้เลยเพราะว่าถ้าใครโดยเฉพาะที่ลงกลางเท้าหรือปลายเท้านะครับแล้วก็วิ่งด้วยความเร็วเนี่ย6 6ครึ่งหรือ5ลงไปเนี่ยผมว่าวิ่งสนุก มันเป็นรองเท้าที่กลิ้งแล้วก็ยกเท้าเพลินมากแล้วมันกลิ้งจนสุดทางจริงๆนะ รองเท้าบางรุ่นมันจะกลิ้งแค่อย่างเงี้ยแต่อันนี้มันกลิ้งจนสุดปลายเท้าเลย ม้วนไปอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบความกลิ้งความสนุกแล้วก็เน้นแบบยกเท้ามันๆนะครับคู่นี้ตอบโจทย์มากผมว่าเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่กลิ้งไหลได้ดีมากนั่นเองนะครับ มาถึงในข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตแล้วกันนะครับตั้งข้อสังเกตไว้ก็คืออาจจะมีเรื่องความ เขาเรียกอะไรความเด้งของตัวโฟมเนี่ยผมว่ามันน้อยนะถ้าใครที่คิดว่าอยากได้แรงช่วยแรงส่งเด้งจากตัวโฟมของ รองเท้าคู่เนี่ยผมว่าในมุมของผมเท่าที่ลองนะผมว่ามันเด้งไม่ค่อยเยอะมันเน้นเป็นแนวแบบ firm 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 แล้วก็แบบกลิ้งเท้าไปมากกว่าสไตล์แบบ character ของรองเท้า Speed 4นะมันจะเป็นลักษณะแบบโฟมแน่น firm แล้วก็กลิ้งไปนะแต่ว่าความแน่น firm เนี่ยก็ไม่ได้แบบกระด้างนะไม่ได้เป็นความรู้สึกกระด้างหรือว่าแข็งหรืออะไรเลยไม่ได้แข็งไม่ได้กระด้างไม่ได้รู้สึกสะเทือนเท้าอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นความ firm แล้วก็ไหลๆนะใครชอบอย่างเงี้ยโอเคเลยแต่ว่าเวลากดปุ๊บเนี่ยกดที่เราหวังว่าจะกระทืบให้มันเด้งเด้งเด้งเนี่ยผมว่าแรงเด้งจากโฟม Power Run PB ใน Endorphin Speed 4เนี่ยมันไม่ค่อยเยอะนะเพราะฉะนั้นก็ น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบเพิ่มรอบขาชอบวิ่งควบคุมรอบขาอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะสมเพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมไม่ค่อยชอบหรือว่าต้องตั้งข้อสังเกตนิดนึงมันก็คือขาดความนุ่มเด้งไปนิดนึงนั่นเองไม่นิดอะมันไม่ค่อยนุ่มเด้งเลยสำหรับคู่นี้นะมันจะ firm ๆนั่นเอง เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ก็สรุปส่งท้ายนิดนึงครับใน รุ่นเนี่ยผมคิดว่าที่เคยบอกไว้ว่าใน Endorphin Speed 3อ่ะมันเป็นรองเท้าที่ผมชอบมากแล้วก็ถ้าต้องเหลือรองเท้าวิ่งคู่เดียวผมจะเลือกเขาใช่ไหมจริงๆคู่เนี่ยผมว่าพัฒนาขึ้นมาอีกนะผมมีความรู้สึกว่ามั่นคงขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามีความ firm กลิ้งยกเท้าได้ น่าจะดีขึ้นไหมไม่มั่นใจแต่รุ่น3ก็ดีมากแล้วก็เลยอยากสรุปอย่างนี้ครับว่าถ้าใคร ที่มีรุ่น3แล้วยังใช้งานได้ดีอยู่และยังชอบเขาอยู่เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อรุ่นนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าใครเปรียบเทียบ2รุ่นนี้อยู่ระหว่าง Endorphin Speed 3 กับ Endorphin Speed 4 ถ้าเจอ Endorphin Speed 3 ที่มันลดถูกมากๆแบบไม่ถึง 3,000 2,000 ปลายๆแล้วโอเคเนี่ยโอเคสีดีไซน์ของเขาเนี่ยผมว่าก็ยังน่าใช้แล้วก็คุ้มค่าอยู่นะครับยกเว้นว่าถ้าอยากได้ความสดใหม่งบถึงนะครับอย่างคู่นี้อยู่ที่ 6,290 บาทราคาก็ค่อนข้างสูงนะถ้าพูดถึงว่าเป็นรองเท้าซ้อมก็ราคาสูงนิดนึงนะครับแต่ว่ามีส่วนลดโปรโมชั่นอะไรแล้วเนี่ยก็น่าจะเหลือสักประมาณ 5,000 มีทอนอะไรเงี้ย ก็ถ้าใครงบถึงก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าถ้ากลับกันนะกลับกันถ้าสนใจ Speed 3 แล้วมันมีลดราคาเยอะๆจริงๆที่ราคาต่างกัน 2-3 พันเนี่ยผมมองว่า ในแง่ประสิทธิภาพนะครับเอาพูดถึงประสิทธิภาพเนี่ยมันอาจจะแบบ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะทำไมผมถึงรู้สึกว่า ไม่ได้แบบว้าวเหมือนรุ่น3เพราะว่ามันดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือในระหว่างนี้มันมีรองเท้าที่ผมรู้สึกว่าใส่แล้วชอบมากกว่ายกตัวอย่างอย่างเช่น Hoka Mach 6 Mach 6เนี่ยผมก็ชอบมากกว่านะ แล้วก็อย่างตัวเนี้ยโอเคราคามันอาจจะโดดไปหน่อยนะแต่ว่าผมก็ชอบมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าสำหรับ Endorphin Speed 4เนี่ยในมุมมองของผมอะ เมื่อเทียบกับรุ่น3เนี่ยถ้าไม่นับหน้าตานะผมชอบหน้าตาของ Speed 4 ผมรู้สึกว่าสวยเท่ขึ้นมากกว่ารุ่น3เยอะเลยแต่ถ้านับประสิทธิภาพผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่ขนาดนั้นนั่นเองนะครับ ก็ลองดูเผื่อเป็นประกอบการตัดสินใจได้นะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีมากๆอีกคู่หนึ่งนะครับแต่มันมีจริตบางอย่างหลายๆอย่างที่อาจจะไม่ค่อยถูกกับผมเท่าไหร่ <laughs> นะคือมันขาดความนุ่มเด้งอ่ะถ้าสมมุติจะเทียบตอนเนี้ยเดี๋ยว คลิปเริ่มยาวแล้วไหมเนี่ย เดี๋ยวผมเอามาเทียบกับตัว Hoka Mach 6 ให้ก็ได้นะว่ารู้สึกแตกต่างกันยังไงนะครับหรือแม้กระทั่ง ของปีที่แล้วนะครับอย่าง Adidas Boston 12 เนี่ยผมว่าผมก็ชอบมากกว่าเพราะมันยังมีความนุ่มๆเด้งๆจากโฟมบ้างนะแต่ตัวเนี้ยผมว่า มันไม่ค่อยเด้งเลยนะแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นสไตล์นุ่มเด้งนะมันเป็นสไตล์แน่นๆ firm ๆไปหน่อยนั่นเองนะครับ ย้ำอีกครั้งว่า เป็นรองเท้าที่ดีมากๆอีกคู่หนึ่งแล้วก็น่าสนใจนะครับใครที่ชอบสไตล์แบบอย่างที่ผมบอกไปแน่น firm กลิ้งไหลยกเท้ามันๆวิ่งสนุกยกเท้าง่ายไม่มีอาการหน่วงอะไรอย่างเงี้ย คู่นี้ตอบโจทย์ได้แน่นอน แต่ถ้าใครชอบนุ่มเด้งนะครับ นุ่มเด้งส่งแรงส่งแรงดึงดังเหมือนสปริงเหมือนอะไรอย่างเงี้ย คู่นี้ไม่ตอบโจทย์แน่นอนครับ นั่นเอง ครับโอ้งงๆแล้วเสียงเหนื่อยๆนิดนึงนะครับเพลียๆแต่ว่าอยากรีบเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะคิดว่าแบบโอ้เดี๋ยวคู่นี้มันก็ best of the year อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย สำหรับผมคู่นี้ ยังไม่ใช่นะครับ เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ เพราะอย่างที่บอกเคยบอกไปนะครับว่ารองเท้าแต่ละคู่ก็เหมาะสมกับจริตหรือว่าสไตล์การวิ่ง แล้วก็ความรู้สึกของแต่ละคนนั่นเองนะครับ มันไม่มีดีที่สุดอยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าคุณจะชอบคู่ไหนมากที่สุดนั่นเองสำหรับคู่นี้ผมว่าสำหรับผมนะ ดีชอบ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ